ความสงสัยใคร่รู้ในความจริงของโลกและชีวิต และความพยายามในการศึกษาค้นคว้าหาคำตอบเป็นที่มาของคำว่าปรัชญา ปรัชญาหรือ philosophy หมายถึงความรักในความรู้ เป็นวิชาที่มุ่งตั้งคำถามและแสวงหาคำตอบในระดับพื้นฐานเกี่ยวกับโลกและชีวิต วิชาปรัชญาเข้ามามีบทบาทในการศึกษาคำสอนทางพระพุทธศาสนาอย่างยาวนาน นับแต่การเกิดคัมภีร์อภิธรรมปิฎกชื่อว่ากถาวัตถุ ในพุทธศตวรรษที่ 3 และคัมภีร์มิลินทปัญหาในพุทธศตวรรษที่ 5 ซึ่งนำเอาวิธีการตั้งคำถามและการให้เหตุผลเชิงปรัชญามาใช้เพื่อปกป้องคำสอนทางพระพุทธศาสนา ต่อมา มหาวิทยาลัยทางพระพุทธศาสนาในยุคหลังพุทธกาล คือนาลันทามหาวิหาร รวมถึงมหาวิทยาลัยทางพระพุทธศาสนาในประเทศไทย คือ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ก็กำหนดให้วิชาปรัชญาและวิชาตรรกวิทยา เป็นวิชาพื้นฐานที่นิสิตต้องศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์และการใช้เหตุผล และต่อยอดไปสู่การศึกษา การตีความ และการอธิบายคำสอนทางพระพุทธศาสนาสู่สังคมอย่างสมเหตุสมผล นับแต่วันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2490 ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้จัดการศึกษาในรูปมหาวิทยาลัย โดยเปิดการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะพุทธศาสตร์เป็นคณะแรก จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลากว่า 75 ปี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้มีการเรียนการสอนวิชาปรัชญาในฐานะเป็นวิชาพื้นฐานทั่วไปของทุกหลักสูตรมาอย่างต่อเนื่อง โดยตระหนักว่าวิชาปรัชญาจะเป็นเครื่องมือพัฒนาทักษะด้านการคิดและการใช้เหตุผลของนิสิตเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตและการเผยแผ่พระพุทธศาสนาสืบต่อไป อาจารย์ผู้เป็นเสาหลักในการเรียนการสอนวิชาปรัชญาในยุคแรกคือ ศาสตราจารย์ร้อยตำรวจโทแสงมนวิทูล ราชบัณฑิต ต่อมาในปีพุทธศักราช 2500 มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้ปรับโครงสร้างหลักสูตรใหม่ โดยแบ่งออกเป็น 3 แผนกคือ 1. แผนกวิชาบาลี ธรรม 2. แผนกวิชาทั่วไป และ 3. แผนกวิชาภูมิวิทยา โดยมีวิชาปรัชญาอยู่เป็นส่วนหนึ่งของแผนกวิชาทั่วไป การเรียนการสอนวิชาปรัชญาของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้พัฒนาให้มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น อันเป็นผลมาจากที่คณาจารย์และศิษย์เก่ารุ่นแรกๆเดินทางไปศึกษาต่อในต่างประเทศ เช่น ประเทศอินเดีย ประเทศศรีลังกา ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วกลับมาสอนและเป็นผู้บริหารมหาวิทยาลัย ดังจะเห็นได้จากหลักสูตรปีการศึกษา 2509 มีรายวิชาเกี่ยวกับปรัชญาหลายวิชา เช่น วิชาความรู้เบื้องต้นแห่งปรัชญาตะวันตก วิชาปรัชญาตะวันออก วิชาปรัชญาตะวันตกสมัยกลาง วิชาประวัติและปรัชญาการศึกษา เป็นต้น ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ที่จบการศึกษาทางปรัชญาจากต่างประเทศและภายในประเทศ แล้วมาสอนวิชาปรัชญาที่มหาวิทยาลัย อาทิ พระเมธีวรคณาจารย์ สนั่นกมโล ชัยยานุกูล ศาสตราจารย์พิเศษจำนงทองประเสริฐ ราชบัณฑิต ศาสตราจารย์พิเศษอดิศักดิ์ทองบุญ ราชบัณฑิต รองศาสตราจารย์ดร.จินดาจันแก้ว พระพรหมบัณฑิต ประยูรธรรมจิตโต ศาสตราจารย์ดร.ราชบัณฑิต ดร.พิสิทธิ์โคสุโภ ศาสตราจารย์ดร.สมภารพรหมทา ศาสตราจารย์ดร.วัชระงามจิตเจริญ พระเทพปวรเมธี ประสิทธิ์พรหมรังสี รองศาสตราจารย์ดร.รองศาสตราจารย์ดร.ประเวศอินทองปาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญรอดบุญเกิด การจัดการเรียนการสอนวิชาปรัชญาของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของแผนกวิชาทั่วไป ได้มาถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในปีพุทธศักราช 2526 เมื่อมหาวิทยาลัยได้แยกคณะที่มีอยู่เดิมออกเป็น4คณะ คือ คณะพุทธศาสตร์ คณะครุศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ และคณะสังคมศาสตร์ โดย2คณะหลังแยกออกมาจากคณะมนุษยสงเคราะห์ศาสตร์ และได้มีการปรับปรุงหลักสูตรจากเดิม 200 หน่วยกิต เป็น 150 หน่วยกิต ดังเช่นสถาบันอุดมศึกษาทั่วไป เพื่อรองรับพระราชบัญญัติกำหนดวิทยาฐานะผู้สำเร็จวิชาการทางพระพุทธศาสนา ที่ประกาศใช้ในปีพุทธศักราช 2527 หลักสูตรปรับปรุงใหม่ปีพุทธศักราช 2526 นี้ นอกจากจะกำหนดให้วิชาปรัชญาเป็นส่วนหนึ่งของหมวดวิชาศึกษาทั่วไปของทุกหลักสูตรแล้ว ยังได้กำหนดให้มีวิชาเอกปรัชญาเป็นการเฉพาะอีกด้วย นับได้ว่าเป็นภาพสะท้อนการพัฒนาการจัดการศึกษาวิชาปรัชญา ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จากที่เคยเป็นหนึ่งในหมวดวิชาศึกษาทั่วไป มาสู่การเป็นวิชาเอกปรัชญาที่เน้นความเชี่ยวชาญพิเศษเฉพาะด้าน หลังจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้จัดการศึกษาวิชาเอกปรัชญา ในระดับปริญญาตรีมาระยะหนึ่ง ต่อมา ในปีพุทธศักราช 2531 พระพรหมบัณฑิต ศาสตราจารย์ดร.ราชบัณฑิต ขณะเป็นพระมหาประยูรธรรมจิตโต พิจารณาเห็นว่า มีศิษย์เก่าที่จบการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาวิชาปรัชญาจากต่างประเทศและภายในประเทศ เพียงพอที่จะดำเนินการขยายการศึกษาขึ้นสู่ระดับบัณฑิตศึกษา จึงได้ดำเนินการเปิดการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาวิชาปรัชญาและสาขาวิชาพระพุทธศาสนาขึ้นเป็นครั้งแรก โดยได้จัดตั้งส่วนงานใหม่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคณะคือบัณฑิตวิทยาลัย เพื่อรับผิดชอบในการบริหารจัดการและการกำกับการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาของมหาวิทยาลัย นับแต่นั้นเป็นต้นมา การศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาสาขาวิชาปรัชญา ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ก็ได้ขยายไปจัดการศึกษาในส่วนภูมิภาคโดยลำดับ ต่อมาเมื่อมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทสาขาวิชาปรัชญามากขึ้น พร้อมทั้งมีคณาจารย์สายปรัชญาที่มีคุณสมบัติครบตามเกณฑ์ บัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จึงได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรและเปิดการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาวิชาปรัชญาขึ้น ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2552 จนถึงปัจจุบัน ตลอดระยะเวลา 75 ปีแห่งการศึกษาวิชาปรัชญา ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สามารถกล่าวได้อย่างเต็มภาคภูมิว่า วิชาปรัชญาเป็นเสาหลักเป็นรากฐานเป็นสัญลักษณ์และเป็นจิตวิญญาณ ที่เดินคู่ขนานมากับชาวมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย รุ่นแล้วรุ่นเล่า บ่งบอกถึงความก้าวหน้าในการจัดการศึกษาวิชาปรัชญา ที่ยังคงมีความสำคัญและยืนหยัดคู่กับสถาบันการศึกษาทางพระพุทธศาสนา คือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยสืบต่อไป